ครับผมสวัสดีนักเรียนชั้นม.4 ทุกคนนะครับ ที่เรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานแล้วก็ในรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมกับครูชลิตนะครับ ซึ่งวันนี้ก็อย่างที่สัญญากันว่าครูจะมาบอกแนวข้อสอบในรูปแบบวิดีโอนะครับ วิดีโอที่ทำลงในช่อง YouTube ของคุณครูนะครับดังนั้น ก่อนที่จะฟังแนวข้อสอบว่าวิชาพื้นฐานออกอะไรวิชาเพิ่มเติมออกอะไรนะครับฝากนักเรียนนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับหรือจะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเผื่อครูมีคลิปใหม่ตอนนี้ครูกำลังคิดจะทำ คอนเทนต์เกี่ยวกับเนื้อหาที่เรียนนะครับก็คือสรุปเนื้อหาที่เรียนลงไปนะครับทำเป็นวิดีโอ หรืออาจจะแคสเกมสักหน่อยเพราะว่ามีเกมที่อยู่ในดวงใจที่ ครูก็เล่นตลอดนะแต่ว่า ครูก็เก่งนะชนะแบบชนะรัวๆแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ทำลงนะครับก็ว่าจะลองลงอยู่อยากให้นักเรียนมาดูความโหดของครูนะครับอ่ะ ไม่เสียเวลานะครับเรามาดูที่ข้อสอบของวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานก่อนนะครับ นี่เปลี่ยนปากกาก่อน คณิต พื้นฐานอุ้ย เอาอุบิเหตุละเครื่อง คณิตพื้นฐาน คณิตพื้นฐานของครูนะครับออกด้วยกัน40ข้อนะครับ40ข้อ20คะแนนนะครับ ทีนี้จากแต่เดิมนะครับมันเป็นครูบอกว่าข้อสอบครูเนี่ยจะเป็นข้อสอบกาใช่ไหมครับจะให้กาแต่พอดีบังเอิญครูทำกระดาษคำตอบผิดนะครับแต่ครูแก้ไขสถานการณ์ไปแล้วก็คือข้อสอบครูจะเป็นข้อสอบข้อฝนนะครับฝนคำตอบนะครับดังนั้นเตรียมดินสอ 2B มานะครับให้ดีนะครับก็คือฝนคำตอบใช้เครื่องตรวจนะครับแล้วก็จะมีกระดาษทดให้นะครับซึ่งก็เป็นกระดาษคำตอบที่ข้อกาที่ครูทำผิดไปนั่นแหละนะครับให้ใช้กระดาษคำตอบตัวนั้นนะครับในการทดนะครับ ถ้าใครมาดูวิดีโอก็จะรู้นะว่าข้อสอบครูผิดนะครับทั้งพื้นฐานทั้งเพิ่มเติมเลยนะครับให้ใช้เป็นข้อสอบข้อฝนเหมือนกันนะครับโอเคครับมาเริ่มเลยนะครับในขณะที่ครูกำลังบอกแนวข้อสอบกับพวกเราอยู่เนี่ยนะครับครูดูข้อสอบไปด้วยนะครับแต่ครูจะไม่ได้บอกตรงๆนะว่ามันออกแบบนี้มันออก อ่านโจทย์ให้ฟังเลยจะไม่ได้พูดอย่างนั้นแต่ครูจะบอกว่าออกเรื่องอะไรบ้างนะครับอ่ะให้นักเรียนไปดูนะครับเรื่องของการเขียนเซตสมาชิกเซตและก็เซตที่ควรรู้จักนะครับ เรื่องนี้จะออกด้วยกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ข้อครับ การเขียนเซตที่ควรรู้จักสมาชิกเซตออก 12 ข้อ12 ข้อมีอะไรบ้างให้ไปดูพวกเรื่องของการเขียนเซตนะครับการเขียนเซตการเขียนแบบแจกแจงสมาชิกเนี่ยการเขียนแบบแจกแจงสมาชิกสมมุติให้เงื่อนไขมาอย่างเงี้ยนะครับ เซต A เป็นเซตที่ขึ้นต้นด้วยจอจานจังหวัดในประเทศไทยที่ขึ้นต้นด้วยจอจานเขาก็จะถามเขียนแบบแจกแจงสมาชิกได้ตรงกับข้อใดนี่มีเป็น choice นะครับมีเป็น choice ให้ข้อ1ข้อ2ข้อ3ใช่ไหมนะครับหรือจะเป็น ข้อสอบที่เป็นการเขียนแบบบอกเงื่อนไข การเขียนแบบบอกเงื่อนไขก็จะให้สมาชิกมานะครับการเขียนแบบบอกเงื่อนไข นี่ให้สมาชิกมาให้1 3 5มา เขียนแบบบอกเงื่อนไขได้ตรงกับข้อใดนี่คำถามเลยนะดังนั้น เราก็ต้องไปอ่านดูว่าเงื่อนไขเนี่ยนะครับสมาชิกที่กำหนดให้มันตรงกับเงื่อนไขไหนนะครับดังนั้น ไปดูลักษณะของการเขียนเซตมาดีๆนะครับ ต่อไป มีย้อนไปอีกมีนี่สมาชิกเซตนะครับมีสมาชิกเซตดูสัญลักษณ์ของสมาชิกเซตดีๆนะครับ สัญลักษณ์แล้วก็ตัวไหนที่เป็นสมาชิกตัวไหนไม่เป็นสมาชิกดูยังไงนี่เราบอกได้ว่า1เป็นสมาชิกทำไมเราบอกได้ทำไมเราบอกได้ว่า6ไม่เป็นสมาชิก ทำไมเราบอกได้นะครับนะ ให้ไปดูชนิดเซต ชนิดเซตคืออะไร คือเซตว่างนี่เซตว่างเซตว่างเป็นยังไงให้ไปดูนะครับนะก็จะถามประมาณว่าข้อใดเป็นเซตว่างให้เซตมาข้อใดเป็นเซตจำกัดนี่เซตจำกัดไปดูมานะครับ ข้อใดเป็นเซตอนันต์นะครับใครที่ได้หนังสือก็ดูในหนังสือใครที่เอาสมุดไปก็ดูในสมุดนะครับ เขียนถ้าพวกเราเขียนตามที่ครูสอนนะเป๊ะเลยครูบอกเลยว่าเป๊ะ เป๊ะเป๊ะมาก ไปดูบทนิยามนะครับบทนิยามของนี่ความหมายนี่แหละความหมายของเซตว่างเซตจำกัดเซตอนันต์เนี่ยดูความหมายมานะครับ ไปดูอะไรอีกไปดูเซตที่เท่ากันนะครับไปดูเซตที่เท่ากันเราจะรู้ได้ไงว่าเซตข้อใดเป็นเซตที่เท่ากันใช้ช้อยก็จะให้มาเลยนะให้มาเป็นคู่ๆแบบนี้แหละนะครับ มาพิจารณาว่าอันไหนเป็นเท่ากันไม่เท่ากันนะครับอันนี้คือ12ข้อนะครับ12ข้อ อ่ะต่อไปเป็นเรื่องของ subset และ power set นะครับ subset และ power set ออกกี่ข้อเอ่ยออก1 2 3 4 5 6 7 ออก 7 ข้อครับ ออก 7 ข้อ subset และ power set ออก 7 ข้อนะ 7 ข้อไปดูอะไร สิ่งที่ต้องดู มีพวกนี่แหละ สัญลักษณ์ของ subset สัญลักษณ์ subset ความหมายของ subset สัญลักษณ์ของไม่เป็น subset ความหมายหมายความว่ายังไงนะครับ ไปดูความหมายของมันมา แล้วก็ดูลักษณะว่าแบบไหนที่เราตอบได้ว่า อันนี้ทำไมเราถึงตอบได้ว่าเซต2 3เป็น subset ของ เซต B เซต A เป็น subset ของเซต B แล้วทำไมเราถึงบอกได้ว่า 6 8 ไม่เป็น subset ของเซต B อย่างเงี้ยนะครับ ลักษณะของเขาจะถามว่าข้อใดเป็น subset ก็จะมี choice ตึ๊ดๆมาให้ ข้อใดไม่เป็น subset ตึ๊ดๆเขาก็มี choice มาให้ ข้อใดเป็น subset แท้ ข้อใดไม่เป็น subset แท้ ไปดูมาอะไรคือ subset อะไรคือ subset แท้ subset แท้เป็นแบบไหนนะครับ ไปดูมาไปดูมา ข้อใดกล่าวถูกต้อง ดูตัวนี้ด้วยจำนวน subset ไหนเอ่ยนี่จำนวน นี่จำนวน subset อ้าว สูตรอยู่ไหนเนี่ยอ๋อยังไง จำนวน subset จำสูตรนี้มาจำสูตรให้ได้นะจำสูตรให้ได้จำสูตรได้นี่ได้ละ1ข้อ พอออกจำนวน subset ออก1ข้ออ่ะมีอะไรอีกมี power set มี power set มี power set power set คืออะไรนะครับ power set คืออะไรกำหนดเซตมาให้ แล้วให้หา power set อย่างเงี้ยนะครับ ตรงกับข้อไหน กำหนด เซตมาให้ถามหาจำนวนสมาชิกของ power set ตรงกับข้อไหนอย่างเงี้ยนะครับไอ้ดูมา ก็ ออก7ข้อนะครับ7ข้อใครดูนี่โอ้เป๊ะเลยนะกูบอกเลย แบบ โอ้ยถ้าแบบไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะ ใครดูแล้วแบบโอ้ยไม่อ่ะมาต่อกันที่การกระทำแห่งเซตนะครับการกระทำแห่งเซต อ่ะไปดูมา intersect หายังไงนี่บางห้องสอบเก็บคะแนนไปแล้วรู้แล้ว intersect เราสมาชิกที่เป็นยังไงกัน โจทย์ก็จะบอกว่า ให้เซต universe ให้เซต A ให้เซต B มาจงตอบคำถามข้อตืดตืดตืดถึงข้อตืดตืดตืดนี่หา A intersect B หา A ลบ B หรือหา B ลบ A หา A union B หรือหา B union A หาไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยๆ การกระทำที่เราเรียนมานั่นแหละนะครับนี่พวกนี้ ออกหมดเลย ไปดูการกระทำมา ว่าไปแล้วมันออกกี่ข้อเนี่ยยังไม่ได้นับเลยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13อุ้ย12หรือเปล่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12อู้นี่12นับกันเห็นเลยนับกันให้เห็นเลยว่านี่กำลัง เอาข้อสอบมาเนี่ยมาพูดข้อสอบให้ฟังเลยนะเนี่ย ครูแบบไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยนะแบบจ้อๆเลยนับแบบว่านี่ข้อสอบมี12ข้อไปดูมาการกระทำถ้าเป็น ลบกันเซต2เซตลบกันทำยังไงสมมุติมี3เซตล่ะถ้ามีเซต A เซต B เซต C ถ้า ทำเราต้องทำยังไงก่อนทำในวงเล็บก่อนไหมหรือสามารถหาได้เลยทำจากซ้ายไปขวาหรือเรียงไป complement ทำยังไงผลต่างทำยังไงอย่างเงี้ยนะครับไปหามา12ข้อเลยนะ12ข้อเลยนะครูเชื่อว่าแบบ ขี้ๆก็ต้องได้10ข้ออะ ถ้าแบบคนมาดูวิดีโอนี้นะขี้ๆก็ต้องทำได้สัก10 11ข้ออะนะเพราะมันง่ายจริงๆนะนี่12ข้อนี่แบบครูแทบจะไม่เจอข้อยากเลย ครูว่าแบบ นี่ อุ้ยแต่น่าจะมีโจทย์ผิดแน่เลย โจทย์อาจจะมีโจทย์ผิดเดี๋ยวน่าจะบอก ไปต่อดีกว่าครับ ข้อที่ อะไรอีก สมบัติต่อไปเป็น สมบัตินะครับของการกระทำแห่งเซตนะครับ มีออก1 2 3 4ออก4ข้อนี่เกี่ยวกับสมบัตินี่แหละ ออก4ข้อถามข้อใดถูกข้อใดไม่ถูกข้อใดผิดข้อใด ไม่ผิดถามนี่ไปดูมานี่ใน16สมบัตินี่ในไม่ใช่ใน16สมบัติสิ ใน10ใน20สมบัตินี่แหละเอามาถามนะครับ ไปดูมา ไม่เชิงไปดูหรอกไปจำมา เนี่ยเอาไปจำมานี่สมบัติของเซตว่างสมบัติของ universe สมบัติของ complement สมบัติของอะไรนี่สลับเปลี่ยน เปลี่ยนหมู่ complement เซตว่าง complement เปลี่ยนหมู่ อะไรเซตว่าง universe อะไรเนี่ยพวกเนี้ยสมบัติพวกเนี้ย ไปดูมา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 จำให้ได้แค่นั้นเอง ถามก็ถามป้วนเปี้ยนอยู่ในนี้แหละนะครับ ถ้าบอกตรงๆก็คือแบบถ้าบอกตรงๆคือทุกคนสอบได้หมดอะเหมือนกับแบบโอ้ยก็จะง่ายเกินเนาะ ดังนั้นก็เลยแบบต้องทำให้มันยากนิดนึง นิดนึงนิดนึงนิดนึง ต่อไปก็คือเรื่องสุดท้ายนะครับ การเขียนแผนภาพ นะครับ การเขียนแผนภาพแต่อันนี้ง่ายนะ ถึงแม้แบบบางห้องจะเรียนแบบงงๆเรียนแบบนั่ง ครูสอนอะไรวะ เรียนแบบ เขียนอย่างเดียวเขียนอย่างเดียวก็ไม่ตอบคำถาม แต่ครูเชื่อว่า มาเจอในข้อสอบครูทำได้แน่นอน อ่านนิดเดียวอ่านตุ๊บตุ๊บตุ๊บ ก่อนเข้าห้องสอบ ทำได้ครับ อ่ะ ไปดูสูตรมาไปดูสูตรพวกนี้ ไปจำสูตรมาให้ได้อันนี้จำสูตรจำสูตร จำสูตรจำสูตรทำไมถึงต้องจำสูตรเพราะมันมีข้อเอาสูตรมาถาม ทำไมต้องถามสูตรเพราะอยากให้เรา แก้ปัญหาได้ไงครูก็เลยเอาสูตรมาถามก่อนถามนำก่อนเลยสูตรนี่นี่นี่ ดังนั้นจำสูตรได้ จำสูตรได้รู้ว่าสูตรไหนเป็นแบบไหนรู้ว่าสูตรไหนเป็นแบบไหน เอาไปตอบได้ครับเอาไปตอบได้เชื่อครูเชื่อแบบนั้น ศรัทธาเราจงศรัทธา มีอะไรอีกการหาค่าแบบนี่ แบบ A union B แบบ A intersect B แบบ A union B complement นี่ไปดูมา แล้วก็มีโจทย์ปัญหามีโจทย์ปัญหาออกหนึ่งข้อหนึ่งข้อหนึ่งข้อ หนึ่งข้อนี่โอ้ถามลักษณะไหนถามลักษณะแบบนี้ แบบคล้ายๆกับตัวอย่าง31 32เลย ถามหานี่แบบลักษณะแบบนี้เลย แบบลูกค้าที่ไม่ใช้พัดลมทั้งสองชนิดอย่างเงี้ย นะครับ มีกี่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยไปดูมาวิธีการคิดเรากำหนดค่าอะไรยังไงนะครับอันนี้จบไปแล้วโอ้เดี๋ยวลืมบอกอันนี้ออก4ข้อ นะครับออก4ข้อออก4ข้อ อ่ะจบไปแล้วสำหรับวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานอ่ะตบมือ ต่อไปครับเป็นรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมบ้าง รายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะครับสำหรับห้อง3579นะเราจะดูแค่นี้ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นทับหนึ่งทับหนึ่งคุณต้องรอดูถึงนี่นะถึงจะ เพราะว่ากูไม่ได้ทำวิดีโอ2วิดีโอนะกูทำแบบ อยู่ด้วยกันเลยอ่ะ ดังนั้นก็เมื่ออยู่ด้วยกันแล้วเราก็ไปต่อเลยครับอ่ะถามอะไรบ้างถามอะไรบ้างถามเรื่องของ นี่แหละจำนวนจริงชนิดต่างๆนี่แหละนะครับโอ้มีแบบถามข้อใดถูกต้องข้อใดไม่ถูกต้องอย่างเงี้ยด้วยนะครับก็คือแบบเอาจำนวนมันมาถามอ่ะนะครับไปดูมาพวกจำนวนตรรกยะเป็นยังไง นะครับความหมายเขาทำ จำนวนข้อใดไม่ถูกต้องจำนวนตรรกยะ ตึ๊ดตึ๊ดเป็นจำนวนตรรกยะตึ๊ดตึ๊ดไม่เป็นจำนวนตรรกยะตึ๊ดตึ๊ดเป็นจำนวนอตรรกยะเป็นจำนวนเต็มไม่เป็นจำนวนเต็มจำนวนเต็มบวกไม่เป็นจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบไปดูมาเชื่อครู ออก4ข้อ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  ใช่ปะ ใช่สิ ใช่ออก4ข้อ อ่ะต่อไปครับมีอะไร มี สมบัติ สมบัติอยู่ไหนอ่ะ สมบัติไม่ได้อยู่แบบเมธานีสมบัติเมธานีอะไรอย่างงี้นะไปดูมาสมบัติของจำนวนจริงนะครับก็ถามเหมือนเดิมเลยถามลักษณะว่าสมบัติข้อใดไม่ถูกต้องอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นก็ลักษณะก็คือ อาจจะต้องจำแหละหรือถ้าเราไม่จำสมบัตินะเราลองแทนจำนวนจริงสักจำนวนลงไปดูแล้วเราจะรู้ว่าแทนไปแล้วมันมีข้อไม่ถูกด้วย มีลักษณะเนี่ยไม่ถูก ทำไม่ได้มันไม่เท่ากัน แทนไปแล้วเป็นแบบนี้ไม่จริงไม่จริงสูตรนี้ไม่จริงสมบัตินี้ไม่จริง มียังไงก็มีทุกข้อมีคำตอบทุกข้อแน่นอน ไปดูพวกนี้เอกลักษณ์เป็นยังไงเอกลักษณ์การบวกเอกลักษณ์การคูณเอกลักษณ์การบวกเอกลักษณ์การคูณเป็นยังไงนะครับ สมบัติเอกลักษณ์สมบัติ inverse หา inverse การบวกหา inverse การคูณอย่างเงี้ยนะครับ ไปดูมาพวกนี้แหละ นะครับสมบัติ โอ้ยสรุปแล้วสมบัติออกกี่ข้อเนี่ยเยอะอยู่นะเนี่ย รวมหา inverse รวมหา inverse แล้วใช่สมบัติออก6ข้อนะครับไปดูมานะ ครู อาจจะบอกมันลึกไม่ได้แบบถ้าบอกเกินกว่านี้ก็คือแบบบอกข้อสอบแล้วอ่ะมันตรงเกินมันก็จะตรงเกิน นี่แหละไปดูสมบัตินะ ไปดูเมทินีก็ได้ ไปดูสมบัติมา ถามข้อใดถูกข้อใดไม่ถูก ถามว่านี่ สมบัตินี้ตรงกับชื่อสมบัติว่าจุดจุดจุดนี่ไปดูมา เราถ้าแบบเราจำได้เนาะเราก็จะคุ้นว่าโอ้ เอโอ้ โอ้มันคือสมบัตินี้เองโอ้ตอบได้ชัวร์แน่นอน 1,000,000%ดูการหาเอกลักษณ์ การหา inverse inverse คืออะไร inverse การบวกเป็นยังไง inverse การคูณเป็นยังไงไปดูมาอ่ะจบแล้ว จบแล้วจบแล้ว อ่ะทีนี้มาดูเรื่องของ ว่า ตอนที่3ก็คือจำนวนจริงที่อยู่ในรูปเลขยกกำลังและกลนะครับรูปกล ไปดูอ๋อมีแบบนี้ให้ด้วยก็คือ ถามนี่แหละนี่ไอ้ที่ลายๆนี่แหละสมบัติเลขยกกำลังถามนำให้เลยถามสมบัติให้ ถามทำไมถามสมบัติให้เหมือนที่อธิบายห้องพื้นฐานเมื่อกี้เลยคือ อยากให้เรารู้สูตรก่อน เอาสูตรไปนำเพื่อทำโจทย์ดังนั้นครูก็เลยถามนำให้เนี่ยสูตรใครไม่ถูกต้องสูตรใดถูกต้อง นี่เรารู้หรือเปล่าเรารู้หรือเปล่า แล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีก มีการหาค่าพวกนี้แหละนะครับหาค่าของ นี่หาค่าของ5กำลัง5คูณ5กำลัง3นี่หาค่าหาคำตอบคล้ายๆกับที่สอบเก็บคะแนนไปเลย นะครับข้อสอบคล้ายๆกัน นะครับหาค่าหาค่าหาคำตอบ นะครับหาคำตอบให้อยู่ในรูปผลสำเร็จเลยนะก็คือ อุ้ย จะไม่ได้เขียนอยู่ในรูปเลขยกกำลังละสมมุติถาม2กำลัง2คูณกับ2กำลัง3ตรงกับเท่ากับข้อใด เท่ากับ16เท่ากับ24เท่ากับ32เท่ากับ64อย่างเงี้ย นี่คำอันนี้คำถามเซิร์ฟ อู้ รูปเลขยกกำลังนี่จะมี รวมสมบัติแล้วนะมี1 2 3 4 5 6 7มี7ข้อใช่ไหม เลขยกกำลังมี7ข้อนะ ต่อไปจะเป็นพวก รูทพวกรากพวกรากพวกรากแต่พวกรากเนี่ยเสียใจด้วยนะไม่มีสมบัติให้ เราจะไม่ได้ถามพวกสมบัติตัวนี้หรอกเพราะว่า สมบัติอันนี้มัน ค่อนข้างละเอียด เดี๋ยวต้องมันต้องใส่รายละเอียดไปเยอะ เราจำเยอะก็จะ งงๆนะครับแต่จะเป็นการหาค่าเลย เหมือนกับออกข้อสอบกลางภาคเมื่อกี้แหละนี่หาค่าหาผลบวกหาผลลบหาผลบวกหาผลลบนี่ของตัวรูท มี อะไรอีกอ่ะ มีการคูณนี่การคูณมีผลคูณ นี่มี แบบคูณเข้าไป เอาแบบคูณอยู่เนี่ย แบบรูทคูณกันอย่างเงี้ยเนี่ยสมมุติ สมมุติให้ รูทอะไรดีรูทอะไรดียกตัวอย่างสิรูท5คูณกับ x บวก y อย่างเงี้ยนะครับตรงกับข้อไหนนี่ลักษณะนี้ อันนี้คือต้องใบนะแบบถ้าเขียนเป็นข้อสอบจริงๆแล้วมันแบบ มันก็จะทำเหมือนดูถูกห้องหนึ่งเกินว่าอุ้ย ทำไมมาบอกข้อสอบหนูตรงๆอย่างนี้บอกตรงๆแบบนี้มันก็ได้เต็มกันทั้งห้องสิคะครูก็เลยแบบมันก็เลยต้องแบบใบอ่ะใบ ให้แบบมันก็ต้องมีคนที่แบบได้น้อยบ้างแต่ว่าครูว่า ทับหนึ่งมี36คนใช่ไหมครูเชื่อว่านะ น่าจะผ่านสัก34คนนะ34คนครูว่าครูมองนะ34คน ถ้าไม่ผ่าน34คนก็คือ34คนนี่คือคนตกถ้าครูว่าน่าจะผ่านแหละอะผ่านเอ้ยต่อไป เอ้ยมีอะไรอีกอ๋อมีไอ้ที่มันอยู่ในรูปเลข เลขชี้กำลังที่มันเป็น จำนวนตรรกยะนะครับ อันนี้ก็นี่ไงมี1 2 3มี3ข้อนี่เหมือนที่บอกไปรอบก่อนแหละนะครับส่วนพวกรากก็มี4ข้อเนาะอันนี้เคยพูดไปแล้วนะครับนะ3ข้อมีอะไรก็หาค่าเหมือนกันเป็นการหาค่าหาคำตอบนะครับจะไม่ได้แบบเขียนให้อยู่ในรูปกลนะจะเป็นนี่ การหาค่าเหมือนกับตัวอย่างที่15ดังนั้นไปดูตัวอย่างที่15มาดีๆว่ามีวิธีคิดยังไงมีสมบัติยังไงอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่น8ส่วน27นี่ ทั้งหมดกำลัง1ส่วน3อย่างเงี้ยนะครับได้ค่าตรงกับข้อไหนลักษณะนี้นะครับแต่อาจจะยากกว่านี้นิดนึงนิดเดียว แต่ที่เหลือคือง่ายนะก็คือแบบ ยากนิดเดียวอ่ะ ต่อ ต่ออ่ะมาครับต่อไปก็คือนี่แหละการหาค่า x จากสมการนะครับของ เลขยกกำลังนะครับก็ จัดอยู่ในรูปของเลขยกกำลังเนาะ เลขยกกำลัง 3x เท่ากับ729อย่างเงี้ยถามว่าค่า x เท่ากับเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับลักษณะอย่างนี้ ก็มีอยู่2ข้อเอง2ข้อนี่ครูคิดว่าง่าย ครูคิดว่าง่ายสำหรับทับหนึ่งเพราะว่า ครูศรัทธา ว่าทับหนึ่งเก่งอยู่แล้ว ก็น่าจะได้นะ ก็ไม่พูดอะไรเยอะนะครับเพราะแบบ ครูเชื่อว่าแบบ พูดเยอะก็เหมือนกับดูถูกทับหนึ่งเกินไป อ่ะต่อไปมีอะไรอีกมีพหุนามโอ้ครูบอกไปแล้วเนาะออก12ข้อใช่ไหม12ข้อไปดูเรื่องของ ดีกรีของพหุนามไปดูมา ในดีกรีนี่มีโอ้มีถามดีกรีอยู่ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12มีถามดีกรีอยู่ทั้งหมด1ข้อ จาก12ข้อถามดีกรีข้อหนึ่งนะไปดูมานะข้อหนึ่งก็มีคะแนนนะข้อหนึ่งก็สำคัญเนี่ย แล้วก็แยกตัวประกอบส่วนใหญ่ก็จะเป็นการแยกตัวประกอบของพหุนามแหละแยกตัวประกอบชอบแยกตัวประกอบของกำลังสองมีกี่ข้อเอ่ย1 2 3 4 5 6 7โอ้ มี7ข้อเลยนะพวกนี้แหละแยกตัวประกอบของกำลังสองเนี่ยนะครับมี7ข้อนะครับ นี่มีทั้งแบบแยกเป็นตัวหน้าเป็นเลข ทั่วไปตัวหน้าเป็นเลข1อย่างเงี้ยนะครับกำลังสอง นะครับมีพวกผลต่างอย่างเงี้ยก็ถามว่าผลต่างข้อใดไม่ถูกต้องอย่างเงี้ยนะครับ หรือจะเป็นพวก ลักษณะของกำลังสองสมบูรณ์อย่างเงี้ยก็มีถามนะครับ มีกี่ข้อนะเมื่อกี้ครูบอกคุณนับช่างมันเถอะแล้วทีนี้ก็จะเป็น ทฤษฎีบท เศษเหลือออก1 2ออก2ข้อตรงเศษเหลือเนี่ยนะครับหาพวก PC นี่แหละนะครับหาเศษเหลือจากการหารพหุนามนะครับ จากการหารพหุนามมี2ข้อครูว่าไม่ยาก มีกำลัง3ข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งกำลัง4แต่ตัวเลขไม่เยอะไม่เยอะจิบจิบเชื่อว่าทำได้ เราศรัทธา แล้วก็ <laughs> อันนี้น่าจะยากแต่ไม่ยากหรอกครูว่า ไม่มีอะไรยากเกินพวกเราแต่นี่ถามง่ายนะ เขา ถามถึงตัวประกอบของพหุนามนี่แหละนะครับแต่จะเป็นกำลัง3นะครับเป็นกำลัง3ไปดูวิธีมาก็ได้นะครับเขา จะถามประมาณว่า ข้อใดนะครับแยกตัวประกอบถูกต้องข้อใด ไม่เป็นตัวประกอบอย่างเงี้ยนะครับก็ จะมีการแยกตัวประกอบของพหุนามที่มันเป็นกำลัง3เนี่ย ด้วยกัน2ข้อนะพหุนามกำลัง3เนี่ยมี2ข้อ นะครับจาก12ข้อนะ พหุนามกำลัง2เมื่อกี้ครูบอกเท่าไหร่ จำไม่ได้ประมาณ7ใช่ไหมประมาณ7แล้วก็ดีกรี1ก็เป็น8แล้วก็ เศษเหลือ2ก็เป็น10แล้วก็พหุนามกำลัง3อีก2ก็เป็น12ใช่ไหมอันนี้คือพหุนามนะครับ แล้ว อะไรอีกอะไรอีกอ๋อแล้วก็ นี่ สุดท้ายก็สมการนะครับแล้วก็การแก้สมการของพหุนามวันนี้โอ้โหออกน้อยเกินเดี๋ยวปลายภาคต้องไปเอามาออกอีกแล้วนะครับเพราะว่าออกง่ายง่ายซะเหลือเกิน ง่ายจนแบบ ครูคิดว่าแบบเด็กอนุบาลเด็กป.1 ไม่ใช่ว่า ง่ายจัดทำไมพี่เขาทำไม่ได้หนูจะเจอคำถามนี้นะแบบอุ้ย หลานครูเนี่ยครูไปสอนการบ้านหลานเราแบบอุ้ยทำไมนะบูมทำไมอาบูมออกข้อสอบง่ายจังทำไมอุ้ย ครูบอก ครูต้องออกง่ายสิจะได้แบบพี่ๆเขาจะได้ทำได้หลานครูเสียใจมากเลยแบบ ครูออกข้อสอบง่ายจัดนี่ดังนั้นพวกเราอย่าให้น้อยหน้าหลานครูนะอันนี้ครูหยอกนะนี่หลานครูเพิ่งป.2 เองจะทำ มีอันนี้การแก้สมการการแก้สมการมีกำลังสองหนึ่งข้อพูดง่ายๆ ข้อหนึ่งเป็นกำลังสอง แล้วก็อีกข้อหนึ่งเป็นกำลังสามนะครับ มีกำลังสองข้อหนึ่งมีกำลังสามข้อหนึ่งในการแก้สมการนะครับถามหา ว่าค่า x ตรงกับข้อใดถามหาว่า ข้อใดไม่ใช่คำตอบลักษณะนี้แหละนะครับโอเคครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้า ทับ3ทับ5ทับ7ทับ9ทับ11มาอยู่ฟังตรงนี้จนจบก็คือตรงนี้คืออวยพรแล้วนะก็คือทับ1เนี่ยน่าจะได้ฟังตรงนี้ด้วยเพราะว่าทับ1ต้องรอฟังเพิ่มเติมใช่ไหมแต่ครูอวยพรตอนจบเลยนะครับอ่ะให้รีมาก็ได้ เดี๋ยวครูจะ ให้พิมพ์คอมเมนต์แล้วกัน <laughs> พิมพ์ ใครที่ดูจนจบนะให้พิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้วยว่านาทีที่เท่าไหร่ที่ครูเริ่มอวยพรนะครับอวยพรในการทำข้อสอบก็ ครูก็ขอให้นักเรียนนะครับทุกคนนะครับตั้งใจทำข้อสอบนะครับอ่านหนังสือขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับดลบันดาลให้นักเรียนที่ตั้งใจเรียนนะครับที่อ่านหนังสือมุ่งมั่นตั้งใจนะครับขอให้นักเรียนทำข้อสอบได้นะครับทำข้อสอบผ่านได้คะแนนสมหวังดังใจนะครับ ให้ได้เกรด4ทุกวิชานะครับให้ได้คะแนนสอบผ่านทุกวิชานะครับ อ่ะสาธุพร้อมกันเร็ว สาธุไปแล้วครับอ่ะบ๊ายบาย อ่ะอำลาแบบเจดำแล้วกัน ดูนะไป search หาอำลาแบบเจดำ อ่ะพร้อมกันครับ ไปเว้ย